ถึงแฉ
ครับ
โอ้ยอยากมามากๆเลยครับ
นะครับ
ใช่ไหม
อ่า
วันนี้เราจะใช้ชื่อน้องเอ๊ะได้ไหมครับ
อยากมา น้องเอได
วันนี้เราจะเรียกว่าน้องเอะ
้ น้องเอ
น้องเอ๊ะครับ
เนาะ
น้องเอฝ่ามอเตอร์ไซค์มาหรือเปล่าน้องเอแต่ว่าพวกพี่ต้องเจออะไรบ้างตอนเช้า
ใช่อะฮะ
โหรถติดมากเลย
รถ
สาหัสมาก
ครับ
ติดไหม
น้องเอตอนเช้านี่ไม่ต้องห่วงพี่วินเท่านั้นที่ช่วยเราได้
โห ใช่ครับ
อ่า
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณด้วยที่ฝากแต่เช้าเลย
ครับ
นะครับผมมาทักทายคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับ
จะเหมือนน้องNuNewเพิ่งมารู้มีความรู้สึกว่าเหมือนเพิ่งมากับซิงเกิลก่อนจาก
ครับ นานแล้วนะหมอนอิงอ่ะประมาณ
ครึ่งป
จริงๆประมาณครึ่งปี
ี
ครึ่งปี
ครับ
ไม่นานดีหมอนอิงไม่
ใช่ไหม ครึ่งปีครึ่งปีสี่เดือน
ก็ปีนี้แหละปีเนี้ย
4 เดือน
สี่เดือนสี่เดือน
ก็ปีเนี้ย
ปีนี้ใช่ปีนี้
ปีเนี้ย
สี่เดือนแล้วก็ตอนนี้กลับมากับซิงเกิลใหม่ที่มีชื่อว่า
ใช่
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอะ
เอ๊ะต้องมีท่านะเอ๊
เอะ
ต้องมีท่า
ะ
เอะ
เอนิดหนึ่ง
เอะNuNew featuring แทนลิปตาว่ะ
อ่
อ่า
เอ
า
อเป็นยังไงบ้างก่อนความรู้สึกที่ได้ comeback มารอบนี้
โอ้ยใช่อย่างที่เหมือนพี่มาตูบอกเมื่อกี้เลยครับเหมือนเพิ่งมาเมื่อหมอนอิง
เออเออ
ครับ
อืม
โหเพิ่งมาไม่นานครับก็
หมอนอิงก็ประสบความสำเร็จมาก
ใช่น่ารัก
โหก็แฟนๆชอบกันเยอะมากๆเลย
นี
ครับ
ครับ
่นะฮะ
อืม
กับซิงเกิลนี้ก็กลับมาอีกครั้งแบบที่ดนตรีที่ไม่เคยร้องมาก่อนครับ
อ่าอ่า
ไม่เคยมีซิงเกิลแบบเพลงที่ค่อนข้างมีจังหวะแบบนี้แล้วก็มีท่าเต้นแบบนี้
เมื่อกี้
ครับ
มาก่อนเลย
ได้ฟังแล้วแบบรวมๆแบบโหน่ารักมากเลยอ่ะ
intro ขึ้นมานี่สดใสเลย
อ่า
สำหรับซิงเกิลนี้เอ๊ะนั่นเอง
ครับ
พูดถึงเกี่ยวกับอะไร
อืม
ครับ
บ้างครับน้องน้องนุ้นนิวฮะเรื่องนี้
ก็เพลงนี้จะเหมือนตามชื่อเพลงเลยครับชื่อเอครับก็จะแบบคอนเซปต์เกี่ยวกับเหมือน มันเอ๊ะเกี่ยวกับ เหตุการณ์ที่การกระทำบางอย่างที่แบบคนคนหนึ่งทำกับเราแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ
เขาคิดอะไรหรือเปล่า
เขาชอบเราหรือเปล่าเขา
อ่า
คิดอะไรหรือเปล่าครับ
อ่า
ใช่เป็นการสื่อสารแบบความรักรูปแบบหนึ่งครับ
อ่าอ่า
อืมไอเดียล่ะมันมายังไงไอ้NuNewเพลงเนี้ย
ก็ตั้งแต่
มีคนมาชอบเราแล้วเรารู้สึกเอ๊ะอันนี้เขาชอบเปล่าวะก็เลยแต่งเพลงอย่างนี้เหรอ
มีไหม
มีเปล่าเอ๊ะ
ถ้ามีมันก็
<laughs>
<laughs> อาจจะมีบ้างครับแต่
อ่าอ่าอ่า
เออ
ว่าแบบก็แค่เอ๊ะเฉยๆว่าเขาก็น่ารักดีนะ
อ่า
อ่
เขาน่ารักกับเรา
อ่า
า
จังเลยเขาแต่เขาคงไม่คิดอะไรหรอกมั้งครับ
นี่ตรงข้ามกับพวกพี่เลยนะ
ทำไม
แล้วของเราเป็น
พวก
อ่ะ
ยังไง
พี่ก็แบบเอ๊ะเฮ้ยเขาเกลียดเราหรือเปล่า
<laughs> อันนั้น
เอ๊ะ
พี่ผมเชื่อว่าถ้าเขาเกลียดเราอ่ะอันนั้น ไม่ต้องเอ๊ะเลยเว้ยพี่
เออ
ไม่เอาเอ๊ะเหรอ
เอ๊ะทำไมไลน์ไปแล้วไม่ตอบ
แม่งใช่เลยแหละ
นะฮะ
แต่
เออ
แต่
จริงๆคำว่าเอ๊ะใช้ได้กับเยอะมากเลยนะ
เออ
หลายรูปแบบ
ครับเอ๊ะเขาเกลียดเรา
เออ
มาก
หรือเปล่าก็ได้นะครับ
ก็ได้ด้วย
เอ๊ะเขาเกลียดกันหรือเปล่า ไม่เอาเราต้องให้เขารักเราส
รักเราสิ
แต่ถ้ารักดีกิว่าครับ
บวกบวก positive idea
เออ มี ไหมNuNewอารมณ์ feel เนี่ย feel เอ๊ะเขาชอบปะวะเอ๊ะ
กลับมานั่งคิดนอนคิด
เอ๊ะเราพูดแบบนี้ไปเอ๊ะเราทักเขาแบบนี้ไปแล้วมันโอเคไหมวะอะไรเงี้ยมันมาคิดที่หลังมันมีไหม
จริงๆมันก็มีบ้างครับ
อ่า
แต่คิดว่าทุกคนก็มีแหละครับ
เขินทำไมอ่ะพี่ถามปกติ
เอางี้พี่ถามงี้ดีกว่าว่าพอเอ๊ะแล้วอ่ะมันจะมีคนสองประเภทคือเอ๊ะแล้วก็แบบเอ๊ะเขาชอบเราหรือเปล่าแต่ก็ไม่กล้าถาม
<laughs> อืม
กับ
อืม
เอ๊ะแล้วก็ถามไปตรงๆเลย
เออ
ชอบปะเนี่ย มีไหมเราเป็นแบบ feel ไหน
เป็น feel ไหนล่ะครับ
เออ ถามตรงๆไปเลยหรือว่า
หรือว่าเราต้องรอให้สักสองสามเอ๊ะก่อนแล้วเราค่อยถามเขาตรง
ใช่
เอออย่างมาตูมมันจะเป็นคนที่เอ๊ะแรกถามเลยเช่นแบบเอ๊ะ
ฮะคนตรง
เอ๊ะนี่ซีชอบหนูนิวมาเนี่ยยกตัวอย่างยกตัวอย่างยกตัวอย่างสมมติแบบ
ๆอ่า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 
เอ๊ะ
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 ๆแต่พี่พุทธก็จะถามตรงๆเลยพุทธชอบเคลียร์เอ๊ะ
เออ
อ่า
นุนิวคิดอะไรกับพี่ปะเนี่ย
อ่า
ทำตาหวานใส่พี่อะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ของนุนิวเอ๊ะเป็นแบบไหน
จะรอเอ๊ะหลายๆรอบหรือเอ๊ะเลย
จะรอครับ
นี
โ
เพราะว่าแบบ
่
ห
ถ้าเอ๊ะเอ๊ะแรกปุ๊บเราอาจจะดูมั่นใจไปนิดนึงครับ
อ่าอ่า
อ๋อเหรอ
<laughs> กลัวเราจะ
เออก็มี
อ่
ดูมั่นใจ
เหตุผล
เดี๋ยวนะ
ไปนิด
นะมีเหตุผลนะ
า
ระดับหนูนิวยังไม่มั่นใจเหรอวะ
เอ้า
เอาชัวร์เอาชัวร์
แล้วกูมันหน้าไปทำไมวะเนี่ย
นู่นนี่บอกเอาชัวร์ก่อนนะลูก
หรอ
ใช่ไหม
ต้องมีหลายๆเอ๊ะก่อนครับ
แต่ไม่ใช่เอ๊ะสองเที่ยงคืนอย่างงี้ก็ไม่ไหวนะ <laughs> เอ๊ะทีทีหน่อย
อ่า
ชั่วโมงหนึ่งหลายเอ๊ะหน่อย
อ่าฮะ
ใช่ครับ
เออ
นะฮะ
อ่ะแล้วอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ นุนิวบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เพลงมาในสไตล์ที่แบบยังไม่เคยมีมาก่อนเลยที่เป็นเพลงจังหวะแบบมีจังหวะ
ใช่ครับที่แบบ สนุกขนาดนี้ครับ
ได้ร่วมงานกับใครฮะ
พี่แทนลิปตาครับ
อ
อ่า
โห
ืม
ทำไมต้องเป็นพี่แทนลูก
ก็อย่างตอนแรกผมมาอยากผมอะด้วยความที่ผมชอบฟังเพลงลิปตาอยู่แล้วด้วย
อืมอืม
อืมอืมอืม
ครับแล้วทางค่ายเสนอมาครับว่าเป็นพี่แทนไหม
อืม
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 ผมก็แบบอุ๊ยเอาเลยครับเอาเลยเพราะผมชอบพี่แทนอยู่แล้วด้วย
เออเออ
ส่วนตัวรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วไหมหรือว่าแค่ติดตามผลงานกันอย่างเดียว
ผมแค่ติดตามผลงานครับเป็นการ
อ่าอ่าอ่า
เออ
รู้จักอยู่ฝ่ายเดียวครับ <laughs> ไอตอนนี้ได้ร่วมงานกับพี่แทนแล้วครับ
<laughs> อ่า
โหพี่แทนเก่งมากๆครับพี่แทนแต่งเพลงได้ติดหูมากๆแล้วเนื้อเพลงจำง่ายมากด้วย
อ๋อ
ครับ
เป็นไงบ้างพอได้แบบร่วมงานกับคนที่เราแบบชอบแบบ พี่แทนเขาลง detail ละเอียดขนาดไหนกับเพลงเอ๊ะ
อย่างพี่แทนให้คำแนะนำผมเกี่ยวกับ การเป็นศิลปินด้วยครับว่า
อืมอืม
อย่างว่าแบบศิลปินจริงๆเขาจะต้องใส่ความแบบ เรื่องราวของตัวเองลงไปในเนื้อเพลงด้วย
อืม
อืม
ซึ่ง
อ่า
ถ้าเป็นผมเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้ใส่เข้าไปเยอะขนาดนั้นครับเพราะ
อืมอืมอืม
ครับ
ว่าผมยังใหม่มากๆสำหรับการทำเพลงแต่เพลงนี้ผมก็ได้แบบมีส่วนร่วมในการคิดเนื้อเพลงเยอะมากๆเลยครับ
อ่า
อ๋อ
อ
อ่า
เหมือนเป็นแบบเอาตัวเองของเราเข้าไปในเพลง
ืม
ใช่ครับ
นี้เยอะมากขึ้น
ใช่ครับพี่แทนก็
อ๋อ
นัดมาคุยกันครับว่า
ครับ
อืม
เพราะว่าอยากจะเห็น character ผมเป็นคนยังไงแล้วก็ให้การบ้านผมไปทำให้ผม list แต่ละอย่างแต่ละการกระทำที่เขาทำให้เราเอ๊ะ
อืม
เช่น อยากรู้ว่า
แต่มันอยู่ในเนื้อเพลงเลยครับพี่แทนคือเอา
เอาเหรอนั่นคือตัวนูนิวเลย
อ๋อ
ใช่ครับสิ่งที่ผม list ไปก็คือพี่แทนเอาไปใส่ในเนื้อเพลงหมดเลยครับ
โอ้โ
อืม
อื
อย่างแบบ
ห
ม
ชอบมากอดชอบมาชมว่าเรานั้นน่ารัก
อื
อ่
อันนี้เขามากอ
ม
า
ดมาชมหรือว่ามาเรียกคนดีมา มองแล้วก็ยิ้มให้
เนี่ย
ใครกันนะที่ชอบมา
ตลอด
ใครที่ชอบเข้ามากอดน้องนู
ก่อน
เออเออ
นิวเข้ามาชมนูนิวแต่ไม่ยอมเนี่ยทำให้น้องเอ๊ะเนี่ยไอคนนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะตามตัวเดี๋ยวคอยดู
ใช่ ถูกนะ
เป็นคนในวงการไหมฮะหรือว่าคนนอกวงการนะนุนิว
อุ้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอครับ
แซวหนักเลย
แซวหนักเลย
เอ
เออ
อย่าแซว
อ
มันมาจาก
นอน
แหม่
มันคือการเอ๊ะจากเรื่องจริงไง
ถูกต้องนะจากประสบการณ์ส่วนตัว
อืม
แนวดนตรีน่ะหนูนิว
ครับ
แนวไหนครับ
พี่ช่วยหนูเองพี่เอาหนูมาเอาจากตรงนั้นเองเอาหนูออกมาละ
อ่าฮะ
ดนตรีเป็นยังไงบ้างลูก
อ๋อดนตรีก็อย่างที่ผ่านมาอย่างเพลงรักแท้หรือหมอนอิงอย่างเงี้ยครับที่ผมเคยร้องจะเป็นเมโลดี้ค่อนข้างแบบฟังสบายๆชิลๆแล้วแต่เพลงเนี้ยผมรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ปล่อยช่วง
ครับ อืม
ตอนแรกอะวางแผนไว้ว่าอยากปล่อยช่วงเดือนมกราครับ
เออ ครับ
อืม
แต่รู้สึกว่า เออ
มันต้องมาช่วงเนี่ยคริสต์มาส
เรา ใช่ครับ
ปีใหม่เนี่ยเพลงมันเข้ามากเลยอ่ะ
ใช่
ใช่รู้สึกว่าผมมาอยากทำเพลงที่แบบมันค่อนข้าง festive เหมาะกับความ
อืม
เออ
festive มากๆซึ่งรู้สึกว่าเพลงนี้แหละปล่อยธันวาน่าจะดีครับเพราะว่าอยากเอา
อ่า
อืมอืม
ไปร้องงานปีใหม่ด้วย
อ่า
อันนี้เห็นด้วยเลย
ใช
นะฮะ
อ่
่
แล้วก็เป็นเพลงน่ารักสดใสด้วย
า ครับ
น่าจะเหมาะอะฮะ
ซึ่ง ได้มาเบล
อ๋อ
โ
นะพิก
น่ารัก
ห
ซี่มาแสดงด้วย
มากอ่ะ ถูกมิวสิกวิดีโอน่ารักมากคอนเซ็ปต์เป็นยังไงบ้างฮะน้องนิวครับ
โอ้ เอออ่ะเอาเราพูดถึงมิว MV ก่อนลูกคอนเซปต์
อืม
ครับจริงๆคอนเซปต์เนี้ยทางตอนแรกพี่ๆทีมงานเขาก็เสนอมาหลายแบบเลยครับใช่แต่ว่าผมอะเป็นคนเลือกคอนเซปต์นี้เองด้วยว่าเราอยากเป็นแมว
อืม เออ
อื ม เงี้ย
เราอยากเป็นแมวครับ
อยากจะข่วนยังไงอ่ะ
รู้สึกว่าคอนเซปต์นี้มันเข้ากับเพลงนี้มากๆเลยมันน่ารักมากๆเลยครับ
เออเออ
อ่
ครับ
เหมือนจริงๆแล้วเราเป็นแมวในร่างคนที่มาเบลก็เห็นเราเป็นแมวแล้วก็เห็นเราในร่างคนด้วย
า เอาแล้วโดนทาส
ครับ
แต่
แมวเขาแล้ว
MV น่ารักมากเลยอะ
จริงๆมาเบลก็มีความแบบเป็นแมวเนอะตาเตอ
ใช่ครับน่ารักมากเลย
เออนะ
นูนิวกับมาเบล
ดูสิ
นี่ MV คือปล่อยเมื่อวาน
ใช่ครับเมื่อวานเลยครับ
ใช่ไหม ดู MV นะคือจะบอกว่าค่ายของนุนิวลงทุนมากเลยนะ
ใช่นูนิวพี่จะบอกก่อนนะว่า taste หนูอะ MV ภาพอะไรออกมาเนื้อพงเนื้อเพลงทุกอย่างติดหูมัน
เออ
mass ง่ายๆเลยอะ
ใช่
อืม
สุด
สาธุ
ภาพแสงส
ยอดมากคุ้มที่เหนื่อีย
สวยแล้วก็ดูแบบดูสากลมากๆเลยอ่ะคือแบบ
ดูอินเตอร์
ดูดิดูอินเตอร์มากเลยอ่ะ
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างอ่ะนุนิวที่แบบว่าค่ายเขาแบบลงทุนกับเราแบบเยอะมากขนาดนี้
ผมก็อยากขอบคุณ DMD Music มากๆเลยครับที่ลงทุนให้นุนิวตั้งแต่ซิงเกิลแรกแล้วหมอนอิงครับ
เออเออ เออ ครับ
อืม
มาจนถึง MV นี้น้องเอก็ลงทุนมากๆเหมือนเดิมแล้วก็
นะฮะ
อืม
ที่สำคัญหุยขอคิวมาเบลมาได้อันนี้อยากขอบคุณทางมาเบลด้วยครับทาง
อืม
Pixie มากๆที่
อ่าฮะ
ให้มาเบลมาเล่นเพลงเอครับเพราะแบบ
ครับ
ผมมาติดตามผลงานของ Pixie แล้วก็ติดตามผลงานมาเบลมาตลอดเลยครับเรียกได้ว่าเหมือนตอนนี้เขาเป็นแบบตัวท็อปของวงการ
ครับ
T-Pop เลย
ใช
อ๋
ครับ
่
อ
แล้วผู้ชายใส่แว่นคนนั้นคือใครฮะใส่แว่นฮะ
เมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ใช่
เป็นพี่ชาย
เขาขอมาเล่นหรือว่าเขายังไงฮะ
ใครฮะเนี่ย
คุณโปรดิวเซอร์
อ๋อ
<laughs> คุณโปรดิวเซอร์
พี่แทน
พี่แทนไง
พี่
อ๋อ
พี่แทนอ่ะพี่
แทน
พี่แทนมาแจมด้วย
แทน
มาแจมด้วยครับ
มาแจมด้วยโอ้พี่แทนน่ารักเนาะ
แจมด้วย
แต่พี่แทนเล่าให้ฟังนะครับว่าเนี่ยเป็น MV ที่น่ารักที่สุดที่พี่แทนเคยทำมาเลยครับ
ใช่
ใช่ปกติเขาจะอีก
อ๋อ
คุณคิดดูแทน
สไตล์หนึ่ง
ถูก
ลิปตามาทำท่า
ทำท่าเนี้ย
อ่
เหมียวเหมียวอย่าง
อันนี้
า
เงี้ย
ผมจะพาพี่แทนทำอันนี้อันนี้
จริงๆนี่มี challenge ด้วยปะเพลงเนี้ย
ใช่ครับมีท่าเต้นด้วยครับ
ท่ายากไหมอ่ะ
ก็จริงๆก็แอบยากนิดหน่อยครับ
แอบสอนพวกพี่แป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะแบบ
อ๋อ
real quick
ค่อนข้าง ได้ ครับ
real quick
ค่อนข้างยาวนิดนึงเพราะมันวนๆครับ
อ่ะอ่ะมา
ฮะ
อ่ะอ่ะ
ก็จะเป็นเธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ มันจะแบบเธอกำลังชอบฉัน
เธอกำลัง เธอกำลังชอบฉัน
กำลังชอบฉัน หรือเปล่านะ
หรือเปล่านะโอเคเธอกำลัง
ชอบฉันหรือเปล่านะแล้วมันจะมีอย่างนี้เลยครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
สี่อัน แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ครับ
อ๋อ
อืม
ดีพี่ไปกดไลค์ให้กำลังใจแล้วกัน
โอเค โอเค
พี่จำไม่ได้ตั้งแต่ชี้แรกแล้วเนี่ย
อ่าฮะเธอกำลังชอบฉันจำไม่ได้ละ
อ่ะมี challenge ด้วยมี challenge ด้วย
แต่มี challenge ตอนนี้ไปทำได้เพราะว่ากำลังมาแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตพักเบรกกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วง
มี challenge ครับ
ครับ
หน้ามาสุดท้ายแล้วให้น้องฝากอีกครั้งหนึ่งกับซิงเกิลใหม่NuNewกับเอ๊ะ
อ่ะ
featuring แทนลิปตาครับ
กับแฉ
ข่าวเช้า
ครับ
ชาวพุทธตูมน้องนิวเดี๋ยวมาครับ
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดยอาหารแมวพรามี่สุพรีม ตัวแน่นขนสวย โซเดียมต่ำ ลดอาการแพ้ หาซื้อได้แล้วที่ร้าน pet shop ชั้นนำ โปรแรง Honda รับดอกเบี้ย 0%อุ่นใจเพิ่มฟรี Honda Exclusive Care ถึง 31 ธันวาคมนี้ Hey Goody โบรกเกอร์ประกันออนไลน์ เราเข้าใจไม่โทรขาย ซื้อออนไลน์เองได้ 24 ชั่วโมง ท้องร้องจ๊อกจ๊อกต้องคนอร์โจ๊ก อร่อยเต็มคำ ประโยชน์เต็มคับ และสะสมความมั่งคั่งผ่าน RMF SSF จาก BBLAM ผ่านบัตรเครดิตและโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพ
ค่าบ้าน ค่าบัตรเครดิต ค่าน้ำมันรถ ค่า ค่า ค่าจ่ายไม่ทันแล้ว สินเชื่อทะเบียนรถยนต์ UOB Car to Cash เปลี่ยนรถเป็นเงินก้อนไม่ต้องโอนเล่ม ดอกเบี้ยต่ำพิเศษ สมัครวันนี้ รับฟรี Apple Watch SE หรือกระเป๋าเดินทางคาจิโอนี่โทร 02 093 4999 ไม่มีวันหยุด เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว อัตราดอกเบี้ย 12%ถึง 24%ต่อปี
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม กลิ่นก็หอมและอร่อย คานิวะคานิวะกินแล้วคนสวยเงางามต้องลองหน่อย ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ
ผู้หญิงอย่างเราเวลาเลือกอะไรก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง ยิ่งเรื่องอาหารการกิน ก็ต้องเลือกสิ่งดีๆ อย่างคาชิว่าหม้อทอดไร้น้ำมัน 3 ลิตร ตัวช่วยของคนสุขภาพดี พร้อมรีดขจัดไขมันส่วนเกินในอาหาร ให้มื้ออร่อยของคุณมีสุขภาพที่ดี แบบนี้สิ สิ่งที่ดีที่เราควรเลือก
พิเศษ 999 จากราคา 1,590 บาทเท่านั้น โทร 02-817-9998 หรือ add LINE Official @atimeshop
กรุงไทย Next Invest ขอแนะนำกองทุนคุณภาพ พร้อมรับสิทธิประโยชน์ทางภาษีกับกองทุน KT เวียดนาม SSF และ RMF โอกาสเติบโตสูงแต่ราคายังไม่แพง เพราะเวียดนามกำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดดจากการพัฒนาคนสาย tech ขยายธุรกิจและตั้งเป้าเป็นเสือเศรษฐกิจตัวใหม่แห่งภูมิภาคเอเชีย ลงทุนเลยง่ายๆ ผ่าน Next Invest บนแอปกรุงไทย Next หรือที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยงและคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม ถูกใจคนรู้ใแมวคานิวา
อาหารแมวคานิว่าหาซื้อได้แล้วที่ร้าน pet shop ชั้นนำทั่วประเทศหรือทาง Shopee และ Lazada
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
อายุ 21 ครับเกี่ยวยังไม่เคยมีอะไรเลย
Virgin อ่ะ
เพื่อนแนะนำเพื่อนก็เลยให้ contact คือเขานัดเราบ่าย 4 โมงเรามาอาบน้ำตั้งแต่บ่าย 2แบบก่อนออกจากห้องไหว้พระด้วย <laughs> แล้วเขาก็เข้ามา oral sex อะครับคือตอนที่เขาทำอยู่เนี่ยมีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาติดพ่อโดนรถชนเลยครับ เรารู้สึกว่าแบบนี่มันคือครั้งแรกอะ
แต่พ่อถูกรถชน
คนที่ให้บริการเขาถามกลับมาว่าเจ็บหรอคะเขาบอกเปล่าเปล่าเปล่าพี่พอดีพ่อโดนรถชน ความจริงรถคุณพ่อแค่ยางแตกครับคุณพ่อไม่เป็นไรมาก
ที่ว่าคราวหน้าถ้าให้แนะนำก็คือน้องต้องปิดเสียงโทรศัพท์เปิดไอ้เนี่ย
Flight mode
พุทธพุทโธคุยกันทุกคืนวันพุธ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มที่นี่ EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว
สนับสนุนโดย รีแบคซิลิโคนเจลเข้าใจเรื่องรอยแผลเป็นจากไบโอฟาร์มเพื่อนคู่สุขภาพส่งของกับพี่ไปรและเพื่อนพี่ไปรส่งสะดวกมั่นใจไกลที่ไหนก็ส่งได้เช็คสาขาใกล้คุณที่ LINE @ThailandPost และฉลองหยุดยาวเปิดบ้านย่างหมูกระทะต้องคนอซุปก้อนลงน้ำผงลงหมูอร่อยง่ายฟินได้ยกแก๊งด้วยคนอ
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดยอาหารแมวพรามี่สุพรีมตัวแน่นขนสวยโซเดียมต่ำลดอาการแพ้โปรแรง Honda 0% โปรเดียวกับมอเตอร์เอ็กซ์โป Hey Goody โบรกเกอร์ประกันออนไลน์ซื้อได้ 24 ชั่วโมง มื้อเช้าเร่งรีบท้องร้องจ๊อกจ๊อกต้องคนอโจ๊กและ RMF SSF จาก BBLAM มากกว่าเลือกได้ตามใจ
กลับมายืนต่อแฉ
ข่าวเช้า
ครับคุณตุ๊ตูมนะครับ
ครับ
NuNew ยังอยู่กับเรานะจ๊ะ
บางครั้งหนูก็มาเอ๊ะหลาย ๆ พฤติกรรมที่พี่พุทธเขาทำกับหนูว่าเอ๊ะเขาชอบหนูปะวะพี่พุทธหล่อนจีบฉันปะเอ๊ะ
ไม่ได้จีบ
เอ๊ะนะเนี่ยเอ๊ะ
ถ้าจะจีบจะจีบคนนี้
เฮ้ยเอ๊ะหรอ
เอ๊ะเนี่ย
คนนี้เขามีคนจีบแล้ว
เอาเหรอ
เขามีแล้ว
ก็ไม่เป็นไรชอบเขาข้างเดียวก็ได้
โอ้เล่นน้ำเล่นน้ำ
อันนี้คืออะไร
อ๋อ
คลื่นคลื่นคลื่นในทะเลที่มีคลื่นยังไม่สดชื่นเท่าฉันมีเธอ
อ๋อ
คุณอย่ามาทำแบบนี้เดี๋ยวแขกรับเชิญผมซีเรียส
ถ้าเป็นนก
เขาไม่ซีเรียสเพราะว่าเขาเอ๊ะใช่ปะวะเอ๊ะ
ถ้าเป็นนกก็นกอิน
นกอินอิน
อินอะไร
ดูนี่บอกว่าเหมือนเอามาแกงเหมือนเอามาแกง
อันนี้จะบอกว่า
ก่อนอื่นก่อนที่จะให้น้องพูดเราอยากทุกคน หยิบมือขึ้นมาพนม
อ่า
แล้วปรบมือดังๆ เพราะตอนนี้นะครับซิงเกิลของน้องติดชาร์ต iTunes ไปเลย 26 ประเทศ ติดอันดับ 1 ไป 14 ประเทศและล่าสุดเป็นคนไทยคนเดียวที่นำเพลงไทยติดชาร์ต
โอ้โห
iTunes โลกอันดับที่ 14 ซึ่งยังปล่อยไม่ครบ 24 ชั่วโมงท่ามกลางนักร้องระดับ world class ค่ะ
สุดยอดสุดยอด
NuNew คือความภาคภูมิใจของพวกเรา
ยอด
ขอบคุณคร
เมื่อัวานติดเทรนด์หนึ่งไทยโลกไปแล้วนะฮะ
บ
ครับ
แล้วก็ติดเทรนด์หลายประเทศอเมริกาเกาหลีฮ่องกงเปรูเม็กซิโกเวียดนามอินโดมาเลฟิลิปปินส์สิงคโปร์เป็นต้นครับผม
โอ้ย แกดีใจด้วยนะ
รู้สึกไงบ้างฮะ
รู้สึก
ดีใจด้วย
นุนิว
ไงบ้างน้องนิว
จริงๆอันนี้มันสุดยอด
อุ๊ยอันนี้ผมเพิ่งรู้เลยนะครับ
นี่ไงพี่ก็เพิ่งรู้
อ่า
อ๋อ
นี่เขาส่งมาให้
ใช่
ผมเพิ่งรู้
สดๆร้อนๆ
เขา
เลย
สรุป
เลยนะ
ส่งมาให้เลย
แล้วเราสี่คนรู้พร้อมกันเลยนะลูก
รู้พร้อมกันเลย
เออ
เซอร์ไพรส์มาก
ฮะ
เป็นไงบ้างลูกความรู้สึก
เลยครับ อุ้ยดีใจครับแบบโอ้ยดีใจที่แฟนๆชอบครับเพราะตอนแรกก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าปล่อยออกไปแล้วแฟนๆจะชอบไหมครับโอ้ยแต่
เออ
อืม
ติดชาร์ตขนาดนี้อยากให้เอกันทุกวันเลยครับ
นี
นี่
เฮ้ย
อยากให้คนนั้นเขามาช่วยทำให้เราเอะทุกวันเลย
่ อ่า
ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช่วยเอ๊ะด้วย
นะครับนะฮะ
นะฮะ
ครับ
เออ
โอ้โห
อ่ะแล้วสุดท้ายให้น้องนิวฝากดีกว่าสำหรับซิงเกิลนี้นะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องเชิญเลยจ้า
ครับก็ขอฝากน้องเอ๊ะด้วยนะครับน้องคนนี้ชื่อเอ๊ะครับเป็นซิงเกิลที่2ของ
ครับ
NuNew นะครับก็เป็นเพลงที่สดใสน่ารักน่ารักมากๆเลยครับฟังเพลินๆแล้วแบบ เหมือนเราได้แบบทุกอยากให้ทุกคนเอาไปใช้อะครับเพราะว่าเอ๊ะอันเนี้ยเอาไปใช้ได้เยอะมากๆเลยแล้วมีเนื้อเพลงอยู่เนื้อท่อนหนึ่งว่าฉันว่ามี
เออ
something แน่เลย
อ่า
นี่ไง
ครับ
เอาอีกแล้วเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นี่
เอ๊ะฉันว่ามี something แน่ๆเลย
อ่
แล้วมันใช่
ครับ
า
ไหมนุนิวเนี่ยเมานอกรอบสิเวลาหมดช่างมันเดี๋ยวพี่ซื้อเวลาเพิ่มให้
อ่าฮะ
มันยังไงมันยังไงมันมี something ไหมสรุป
something กับอะไรอะครับ
เออ
กับเพลงนี้มันมี something ไหม
อ๋อกับ มันก็กับเพลงนี้มันก็ดูมีอยู่
อยากให้เขาตั้งใจฟัง
เอางี้วันนี้ยังตอบพี่ไม่ได้ว่าเอ๊ะ
โอ้
something ที่บอกเนี่ยว่าเอ๊ะเขาคิดจริงหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามาซิงเกิลหน้านะต้องตอบพี่ได้แล้วนะว่าไอ้ที่เอ๊ะเอ๊ะเนี่ยสรุปแล้วเขาคิดกับเราจริงหรือ
เออ นี่
อ่
เปล่า
ซิงเกิลแรกหมอนอิงต่อมาเป็นเอ๊ะ
า
เอ๊ะ
ซิงเกิลต่อไปเป็นโอ้ย
อ่าคือแบบว่ารู้แล้วว่าเขาคิดยังไงเออ
โอ้ยรู้สิว่าเธอชอบฉัน
ไม่ซิงเกิลหน้ามาเพลงนี้
เออ อะไร
เป็นแฟนกันได้ยัง
อ่า
เออ
หรือเพลงนี้
เออนะ
สรุปซิงเกิลหน้ามาเป็นเพลงเศร้าเลยทำไงอะครับ
<laughs> นะฮะ
เวลาหมดเหรอ หมดแล้วเหรอ
เวลาจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะแบบลาไปขอฟังน้องสดๆสักนิดนึง
นี
นี่
พ่อนุนิวขึ้นชื่อเรื่องเป็นแบบเสียงสดอยู่แล้วตรงนี้
เมื่อกี้ตอนนั่งมอไซค์มาน้องวอร์มเสียงมาแล้ว
อ๋อ
บนเครื่องบนมอเตอร์ไซค์บอกอย่างงี้
อ๋อนะ
พี่ระวังหัวเข่าผม
เอามากครับตอนนี้
ถูกต้องนะครับผมได้ผมได้มอไซค์
มา อันนุนิว
ร้องสดพร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
5 4 3 2
เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเว้นที่วางเอาไว้ตำแหน่งคนพิเศษของเธอ เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเว้นที่วางเอาไว้ เลื่อนขั้นไปเป็นแฟนของเธอ คนเดียว
โอ้โห
และนี่คือNuNew กับเอ
เทคนี้ผ่านกลับบ้านได้เลยครับผม
ขอบคุณน้องNuNew มากๆที่มาหาเราในแฉด้วยนะครับ
ขอบคุณ
ครับ
และขอขอบคุณครับ อาหารแมวพลามี่ซูพรีมตัวแน่นขนสวยโซเดียมต่ำลดอาการแพ้หาซื้อได้แล้วที่ร้าน pet shop ชั้นนำครับ
ขอบคุณครับ
โปรแรง Honda รับดอกเบี้ย 0%อุ่นใจเพิ่มฟรี Honda Exclusive Care ถึง 31 ธันวาคมนี้ฮะ Hey Goody Broker ประกันออนไลน์เราเข้าใจไม่โทรขายซื้อออนไลน์เองได้ 24 ชั่วโมงครับ
สวัสดีครับ
ท้องร้องจอกจอกต้องคนอโจ๊ก อร่อยเต็มคำประโยชน์เต็มคัฟและสะสมความมั่งคั่งผ่าน RMF SSF นะครับ ผ่านบัตรเครดิตและ Mobile Banking ธนาคารกรุงเท
ก่อนจะให้น้องนุนิวไปอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับที่เข้ามาดูในวันนี้เยอะมากๆเลยทีเดียว
พ
บอกถึงพวกเขาหน่อยหนึ่งครับ
ครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่มาให้กำลังใจผมในเช้านี้นะครับ ยังไงวันนี้ก็เปิดฟังเอ๊ะกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็ไปเอ๊ะกันในทั้งวันเลยครับ กับทุกๆเหตุการณ์เลย
วันนี้ขอบคุณน้องนุนิวครั้งหนึ่งนะฮะนะครับขอบคุณดีเจพุทธนะดีเจมะตูมด้วย
ขอบคุณพี่ชาวฮะ
ขอบคุณผู้ฟังด้วยนะครับผมสี่ช่องทางวันนี้เกือบหมื่นเลย
ใช่
นะฮะขอบคุณน้องน้ำท่วมทีมกล้องนะครับพี่กวงกันดีต่อน้องเคเบิลนะจ๊ะ
ขอบคุณคนที่ปั่นแท็กตอนนี้NuNew x แฉข่าวเช้าติด trending ด้วย ขอบคุณมากจริงๆ
นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกัน8โมง10โมงวันนี้พวกเราไปก่อนกับแชร์
ข่าวเช้า
ชาวพุทธ
ตึ๊ดตึม
X NuNew bye
เอ๊ะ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 สี่เอ๊ะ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 สี่
สนับสนุนโดย อาหารแมวพรามี่สุพรีม ตัวแน่นขนสวย โซเดียมต่ำ ลดอาการแพ้ หาซื้อได้แล้วที่ร้าน pet shop ชั้นนำ โปรแรง Honda รับดอกเบี้ย 0%อุ่นใจเพิ่มฟรี Honda Exclusive Care ถึง 31 ธันวาคมนี้ Hey Goody Broker.